<laughs> นะฮะ นี่นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นถือว่าน้องเล็กสุดเลยไหมตอนนี้ เล็กก็มี
ค่ะอันนี้คือขาเล็กแล้วใส่อย่างนี้จะเป็นขาใหญ่
ฮะ อ๋อ อันนี้ยังเล็กอยู่ฮะเนี่ยผมผมก็ว่าใหญ่เลยนะ
นี่อันนี้คือขาเล็กขาใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลย ยาวๆกว้างๆอย่างนี้เลย
อ๋อ กลางเยอะๆอืม
ใช่ค่ะกางเยอะๆเลย รับน้ำหนักได้เป็นแบบโอ้โหเยอะเยอะมาก
เป็นร้อยอ่ะผมว่า
ค่ะ
ใช้ลำโพงดอกโอ้โหดอกมาเริ่มขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือรุ่นรุ่นพี่นะฮะ
รุ่นพี่นะคะ
รุ่นมันมีอะไรนะเขาเรียกว่ารุ่นรุ่นรุ่นน้องเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นพี่ใหญ่
ใช่ค่ะรุ่นน้องเล็กจะเป็นตัวนี้นะคะขายดีที่สุด
อันนี้ขายดีที่สุด
ใช่เพราะว่า
แล้วช่วงนี้ขายดีที่สุด
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนตัวตัวสองพันเก้าขายขายขายที่สุด
ขอตัวนี้ขายดีสุด
แล้วก็ลองมาคือตัวนี้
ตัวนี้
เพราะตัวนี้มันได้ไมค์เดียว
ฮะอ๋อได้ไม้เดียว
ได้ไมค์เดียวแต่เสียงมันดีจริง
ไม้ไม้ไม้รุ่นเดียวกันป่ะฮะ
ใช่เดียวรุ่นเดียวกัน
ไม้รุ่นนี้เลย
อ๋อเป็นรุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นไมค์รุ่นนี้
ก็คือว่าไม้ดีๆเหมือนกัน
ใช่
อ๋อรุ่นนี้
เราจะเราจะเน้นไมค์ไมค์ดีๆ
นะฮะอันนี้น้องเล็ก
น้องเล็กขายดีมาก
นะฮะ
เพราะว่ามันพกไปสอนหนังสือเอ่อบางคนก็ซื้อไปบริจาควัด
เออ เบาเนาะ
โรงเรียนซื้อกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเราลองน้องเล็กกันก่อนดีไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรไว้อย่างนี้แหละ
อ่ะค่ะ
เราลองน้องเล็ก
อ่ะรถบัสเอาขาตั้งมาตั้งน้องเล็กเลยมา
อืม เดี๋ยวเราจะแกะ แกะ
เนี่ยค่ะเราเราจะแปะไปให้เลยเพื่อให้ลูกค้าแบบ มีอะไรก็โทรเข้ามาได้
แล้วเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไลน์ฮะเนี่ยเบอร์ล่างเบอร์บน
ทุกสองตัวค่ะเป็นเบอร์ไลน์หมดเลยเรา add ไลน์ได้หมดเลยใช่ค่ะ
เป็นเบอร์ไลน์ทั้งคู่เลย add ไลน์ทั้งคู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้แปะไว้ที่ลำโพงทุกตัวเลยนะฮะตอนนี้ดีจังเลย
<laughs>
คือคือบางทีแบบซื้อไปแล้วแบบต้องมานั่งเปิดคลิปหาเบอร์มือถือ
อ่า
นี่ดูที่ลำโพงเลยโอ้โหดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ เราพยายามปรับปรุง
อันนี้เราจะลองลำโพงตัวน้องเล็ก
เรื่อย
ฮะแล้วก็เพลงไปไหนละ
ๆค่ะ
เพลงหายไปไหนแล้ว
ออกเพลงอยู่ที่มือหนูเนี่ย
อ๋ออยู่ที่นี่ <laughs> ตอนนี้เราจะลองด้วยขาตั้งนะคือคลิปที่เราทำมาแต่ละตอนนั้นอ่ะไม่ได้ลองด้วยขาตั้งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เสียงแน่นนะคะ
เนี่ยฮะผมเพิ่มเบสให้เนาะนี่เพิ่มเสียงแหลม เสียงแหลม นี่เบสนะฮะ
แล้วเราฉุดเนี่ยค่ะตัวเล็กแค่นี้แต่ดังขนาดนี้นะคะ
แล้วนี่มี Echo ไมค์ไหมฮะ
ตัวนี้มี Echo ไมค์กับ Volume ไมค์
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
Echo ไมค์กับ Volume ไมค์
ก็คือมีไมค์ตัวเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ว่าเอ๊ะตัวตัวที่แล้วเนี่ยมี volume ไมค์กี่ตัว
โอ้ อันนั้นเยอะมาก สิบสอง นิ้วนี่คือรุ่น high-end อ่า ตัวนี้
ที่ที่บอกว่า volume ไมค์
ค่ะ
อันนี้ไมค์สองตัวก็มี volume สองตัวเลยป่ะหรือว่า
ไมค์สอง
volume ตัวเดียวฮะ
ไม่ค่ะเป็นตัวนี้มันจะปรับละเอียดไมค์เหมือน Mixer อะค่ะ
อ๋อ
ปรับ Echo ไมค์ Repeat ไมค์ delay ไมค์
แต่ว่ามีมีไมค์ให้สองตัวแต่ว่า
ใช่
volume ใช้ด้วยกัน
ใช่
ไมค์หมายถึงไมค์สองตัวใช้ volume ด้วยกัน
อ่ะใช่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 
อ๋อโอเคฮะ
แล้วก็เบสไมค์แหลมไมค์ค่ะ
อ๋อฮะอันนี้คือไมค์ตัวเดียว
ไมค์ตัวเดียว
นะฮะ
อันนี้เน้นพกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบาย
สื่อการเรียนการสอน
เหมือน คุณครูยกไปสอนตามห้องอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
หรือคนแบบไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาเล็กๆ ยกยกหนักๆไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าน่ารักดีนะฮะเดี๋ยวผมไปฟังหน้าเนาะ
แล้วไมค์ชัดนะคะ เช็คหนึ่งสองระยะไมค์ก็จะเหมือนกัน อันนี้เราปรับ Echo เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ ไมค์จะชัดมากนะคะ แล้วเราเช็ค one check two ทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ เช็คหนึ่งสองสาม
อืมชัดแจ๋วเลยนะฮะ ชัดจนแสบหูเลย
แล้วในการถือไมค์อ่ะมันไม่เหนื่อย ถ้าเกิดในราคาแค่นี้ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดในราคาแค่นี้เขาต้องเอาไมค์ปิดปากอย่างนี้เลยกระดก
ไปปิดปาก
แต่อันนี้ไม่ต้อง
ห่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่แต่ตัวเนี้ยให้ไมค์เป็นหัวนี้นะคะ ให้ไมค์อย่างนี้หัวนี้แต่มันจะเป็นด้ามส้ม
หัวหัวนี้ อืม
ด้ามส้มนะคะ
ต่างกันตรงไหนฮะ
ไว้ไมค์ค่ะ
อ๋อหัว
จริงๆก็ก็ หนูลองแล้วไอ้เนี่ย หัวไมค์มันดีไปหน่อยนึงแค่นั้นเอง
ดีไหม ก็คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงมันก็ดีนะขนาด
ดีทั้งคู่ไอ้เนี่ยอันนี้ก็ตัวเนี้ย
เอา เอาผ้าปิดปากยังชัดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เสียงไม่ได้เบาลงเลยเนาะ รับเสียงดีมาก
ใช่ค่ะ ส่วนมากคนที่ซื้อแล้วว่าถึงกลับมาซื้อกันอีกอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าคุณภาพมันได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะลูกค้าเข้าแล้วครับ <laughs> เอ่อแล้วแล้วมีแบบประเภทซื้อไปขายไหม
มีค่ะ
จริงๆแล้วมีซื้อไปขายใช่ป่ะ
เดี๋ยวคุยหลังไมค์ค่ะ
เหรออ่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครดูคลิปแล้วอยากซื้อไปขายที่ต่างจังหวัดที่ต่างจังหวัดนี่หายาก ลำโพงแบบเนี้ย
ไม่ค่อยมีค่ะ
คือไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดอยากจะซื้อจำนวนล็อตเยอะๆ
ค่ะ
มาคุยกัน
ได้ค่ะ
โทรคุยกันนะฮะ
ได้ค่ะ
โทรคุยกันบางทีอาจได้ส่วนลด
ได้ค่ะ
เนาะ บางทีเป็นทางเลือกนะฮะว่าอยากซื้อรับไปขายเนาะหรือว่าซื้อไปให้เพื่อน
ค่ะ คือเราเราตอนนี้เราเน้นที่ต้องของดีและปากต่อปากจะบอกกัน
ยี่สิบตัวก็ส่ง
ส่งค่ะส่งส่งหมดค่ะ
สามสิบตัวก็ส่ง ฮะ แล้วตอนเนี้ยสั่งได้มากที่สุดล็อตหนึ่งเท่าไหร่ถามจริง สมมุติว่าเขาบอกว่าอยากได้เยอะสุดเลยที่เท่ามี
ร้อยตัว
ร้อยตัว
ก็ต้องส่งแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ต้องส่งร้อยตัว
ร้อยตัวก็เคยส่งมาแล้ว
ค่ะค่ะส่งค่ะ
นะฮะรุ่นไหนฮะร้อยตัวที่ส่งนี่รุ่นนี้สั่งทีเดียวร้อยตัวเลย แสดงว่าเอาจริงนะฮะเอาไปขาย นะฮะเป็นทางเลือกเนาะคือบางทีเข้าใจนะว่าบางทีต่างจังหวัดไม่มีแล้วก็ฝากกันซื้อผมว่าบางทีฝากกันซื้อด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ฝากกันซื้อมาสักหลายๆบ้าน แล้วก็เอาไปสต็อกไว้หน่อยนึง สรุปขายแหละ <laughs> นะฮะ นี่นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นถือว่าน้องเล็กสุดเลยไหมตอนนี้
ไม่ถึงน้องเล็กสุดแต่เป็นน้องเล็กที่เสียงดีสุดที่ไมค์ดีสุด
น้องเล็กดีสุดนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้องเล็กที่เสียงดีสุด
ใช่
แต่น้องเล็กที่ราคาต่ำกว่านี้มีไหมฮะ
มีค่ะแต่ต้องเข้าใจว่าเป็นไมค์ไมค์ไมค์มันจะสู้สู้ไม่ได้
มี มีเยอะนะฮะ สู้ไม่ได้เนาะ
พูดตรงๆคือไมค์มันสู้ไม่ได้เราจะไม่หลอกลูกค้าเราจะบอกตรงๆเลยว่า
เออก็คือไม้
ด้วยราคาแค่เนี้ยแล้วไมค์ที่แถมตัวเนี้ยมันตัวละพันตัวตัวละพันกว่าบาทแล้วมันมาแถมอย่างนี้ไม่ได้
ไม้ตัวนี้ดีกว่า ฮะ อืม
เพราะตัวนี้ราคาแค่นี้
ฮะ
มันจะมาแถมไมค์ตัวละพันสองเก้าสิบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม นะฮะ
แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้เสียงดีเสียงดี
ใช้ได้เสียงก็ใช้ได้นะฮะ ก็เคยทำคลิปไว้เหมือนกันนะฮะ
เคยทำค่ะตัวนี้ก็ขายขายดีค่ะ
ถ้าเกิด นะฮะแต่ว่าตอนนี้
แต่ตัวนี้เลิศสุดค่ะ
นะก็สองตัวนี้เนาะ
ตัวนู้นค่ะ
นะฮะ
คือตัวนู้นน่ะคนชอบที่ว่ามันมีสองไมค์ ร้องโต้ตอบกันเลยร้องร้องร้องสองคนเพราะส่วนมากคาราโอเกะก็จะร้องสองคน
ฮะแต่นี้ซื้อไมค์เพิ่มได้ด้วย
ได้ค่ะ
ซื้อไมค์แล้วก็เสียบในช่องไมค์
ได้ค่ะ
คือไมค์ลอยเนี่ยเอ๊ะถ้าซื้อไมค์สองตัวเนี่ยมันรับได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
คือถ้าเกิดซื้อราคาเนี้ยแถมไมค์ตัวเดียว
ทำไมตัวเดียว
แต่ถ้าเราจะซื้อไมค์เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้
มีค่ะมีช่อง รีซิฟเวอร์ เสียบข้างหลังไงคะมันจะมีตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้มันจะมีไมค์ตัว
อ๋อแล้ว
รีซิฟเวอร์เล็ก
แล้วสมมุติเราซื้อไมค์ยี่ห้อเดียวกันมันมันใช้คู่กันได้ไหม
ๆไม่ได้
ไม่ได้มันรับสัญญาณตัวเดียว
เพราะว่า มัน รีซิฟเวอร์ในตัวรับไมค์มันส่งแค่อันเดียว
อ๋อได้แค่อันเดียวนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมเหลือบเห็นราคาประมาณพันเก้าอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตัวริมสุดนู้น
ค่ะ
ดีไหมฮะตัวนู้น
หนูพูดตรงๆนะคะหนูไม่หลอกลูกค้า
อ่ะฮะ
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาลองดูได้ไหม
ได้ค่ะ
เผื่อเป็นทางเลือกเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะฮะอันนี้ก็คืออันนี้คือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูราคาที่ประมาณสัก สองพัน เนาะ
อ่าค่ะ
ก็คือเนี่ย สองพัน ทอนสิบบาท
ค่ะ
เป็นเหมือน ตู้
ตู้ไม้ค่ะตู้ไม้ตู้ไม้
ตู้ไม้ นะฮะ คือให้เป็นทางเลือกเนาะ
เอาโทรศัพท์ลง ฉันหลับแป๊บนึง
โอ้มีโทรศัพท์เข้ามานะฮะคุยคุยคุยก่อนได้เลยครับ
ใช่ ไปรับรับเลยรับเลย
คุยคุยก่อนได้เลยนะฮะ เห็นไหม
มา
นะคนดังนะฮะคนดัง
บ้านบ้าจ๋าบ้าช่วยเสียบปลั๊กไฟชาร์จที่หน่อย
คุยกับลูกค้าก่อนได้เลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ลูกค้าออนไลน์เนาะตามสบายเลยนะฮะ
อ่ะอับบัสเสียบปลั๊กไฟหน่อย เดี๋ยวช่วงชาร์จ
อันนี้คือ
แล้วช่วงร้องเพลง
อันนี้คือแบตหมด
แป๊บ ลืมชาร์จค่ะ
แบต อ๋อไม่ได้ชาร์จไว้เนาะ คือตัวนี้จริงๆมันมีแบตในตัวเนาะแต่ไม่ได้ชาร์จไว้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของร้านรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมก็ดูไปก่อนไม่เป็นไร นี่เราก็เสียบปลั๊กไปก่อนเนาะ ก็คือเป็นทางเลือกนะฮะ คือตัวเนี้ยเจ๊บอกว่าโอเคคุณภาพจะสู้ตัวแบบประมาณนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเผื่อคนมีงบเท่านี้
ค่ะ
นะฮะ
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ให้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ให้